ครับสวัสดีครับผมตะกร้อเสนาครับวันนี้ ฟ้ามาใหม่แล้วก็น้องตำรวจมานะครับวันนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสันเดย์ครับขาวครับจะอ้นครับ ฝั่งนี้สดๆครับฝั่งนี้ทีเด็ดครับมีรถถังครับ 0-0 เปียง ป๋าไม่ตีเปิดนุก1-0 1-0ครับ อ้นเข้าไปเปิดแตกวะแตก2-0ลูกนี่เปิด โยกลูกนี่ครับเปี้ยงโอ้ย ยังไม่ฟิตครับเพิ่งมาครับ <laughs> ยังบ่ฟิตยังบ่ฟิต 3-0 อันนี้ครับ โอนคูไปลูกนี่ฝังเน็ต 1-3เปิด ข่าวยุกเอง ออกครับลูกนี้2-3ป้าไม่ตีเข้าไปเปิด โยกเอา ออก3เท่ากัน ป้าไม่ตีทุบไปเปิด โยกให้ข้าวลูกนี้หักคอลูกนี้ฝัง4-3โอ้ยกรรมการก็บ่นับเนาะ4เท่ากัน เอาสูสีครับ ป้าไม่ตีทุบไปอ่อนยังนิ่งโยกให้ข้าวลูกนี้ หัวครับลูกนี้เอายังอยู่ยังอยู่สันเดงงัดเข้ามาลูกนี้ก็หน้าขามเขียวสวย5-4สูสีครับ อ้นกระทุบไปลูกนี้ออกอีหยังล่ะก็ไปทั้งนั้นล่ะ5เท่ากัน ป่าไม่ตีกดไปสันเด ลูกนี้หักคอลูกนี้ฝัง6-5อ้นทุบไปป๋าไม่ตีเปิดโยกให้ตำรวจลูกนี้ก็ บ่ขามเหมือนขามนี่ฝังครับ ตอนนี้ก็7-5เอาเปิดเปิดแต่ครับผม ป๋าไก่เราจมยังไง8-5 <laughs> ต่อ8เสือบกดนะปะ ลูกนี้ขามเขียวยังอยู่ติดเกี่ยวตำรวจ ลูกนี้สั้นแบกคอเอาเปิด โยกสั้นเดลูกนี้บ่ขาม7-8สูสีครับสูสี ป้าไม่ตีทุบไปบ่ขาม9-7อ่อนหยอดไปลูกนี้เรียบร้อย10-7 โอนลูกนี้เปิดแต่เปิดบ่ดีบ่ได้เปิด 11-7 โอนทุบไปลูกนี้เปิดโยก อ้าวฟรีมาโอน โยกให้ข้าวลูกนี้ก็หาข้อมบ่ข้าม 8-11 ป๋าไม่ตีทุบไปโอน เปิดโยกให้ข้าวลูกนี้บ่ข้าม 9-11 ลูกนี้ ออกครับผม 12-9 โอนลูกนี้ทุบไปป๋าไม่ตีเปิด ตามยกบ่ทันครับผม เฮ้ยครับ 13-9 โอนคอไปอยู่ตรงนี้ฝังเอายังได้บ่14-9ครับลูกสุดท้ายครับโอนกดไปอีกบ่ ลูกนี้โอนยอดโอนขำๆไป ยกเขา โอ้ขามเขียวคักๆ 10-14 สี่ลูกครับป๋าไมตี ซันเดย์เปิดโอนกลับย้อนยกมาได้ขามหัวลูกนี้เรียบร้อยเกม